สนับสนุนรายการโดย BSC Cosmetology ให้ผู้หญิงคิดบวกยิ่งสวยขึ้น Aero เอกลักษณ์ของเอกบุรุษ คิดถึงบริการรถเช่าคิดถึงเรา บัดเจ็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนในรายการ Here We Go ชีต้าปุนิกาค่ะ
Here we go และผมพิสิกล้าครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ในงาน Big Mountain ต่อไป
Mountain ครั้งที่ 4 ครับผม
แต่ว่าฝนตกลงมาปล่อยๆนะฮะแหม
ใช่ ทำให้เกิดอุปสรรคเล็กน้อยในการเดินไปเดินมาระหว่างเวที
ถึงปานกลาง
แต่เขาก็ยังลุยกันออกมา
เขาก็ยังลุยลื่นบ้างอะไรบ้างนะฮะ แต่ก็ยังลุยต่อไปแล้วข้างหลังเราเนี่ยเป็นเวทีชิงช้าสวรรค์
ครับ ใช่ครับ นะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Ferris Wheel Stage
เอาใหม่ดิบลื้อเรื่อยใหม่ดิ
Ferris Wheel Stage
ตอนนี้ก็คือเขากำลังเตรียมพร้อมแล้วค่ะ แล้วก็จะมีการแสดงใช่
น่าจะใกล้จะมาแล้วน่าจะใกล้มาตะกี้ได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายแล้ว
วงเวงนี่เราหรือเขา
<laughs> เขากรีดร้องเขากรีดร้องอยู่
กรีดร้องอยู่แก๊กแก๊กแก๊กเงี้ยเหรอโอเค
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าชิงช้าสวรรค์เนี่ย
จะทำเป็นเวทีได้ยังไง
เขา เป็นเวทีได้ยังไง
<laughs> ไปชมกันเลย
แล้วก็ฝนตกปล่อยๆแล้วจะมายืนทำอะไร
<laughs> ไปชมกันเลย
ก็
แว่
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสามย่าน
ใช่ครับก็คือเป็นแหล่งรวมอาหารเลยเครื่องดื่มต่าง
ตลาด ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่ฝนมันตกหนักเนาะแล้วแบบว่าแต่ละคนนี่มันจะเป็นโคลนเป็นทราย แต่ทุกคนก็จะเดินนี่มาตบตับ
ๆกี่ต้องเดินกันท่านี้
ตบตับตบตับกว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ย
คือเหยียบลงไปก้าวหนึ่งต้องแน่ใจก่อนว่ามันจะไม่ลื่นแล้วค่อยยกอีกขาหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ1 เมตรเท่ากับ1 กิโลแต่ละคนสามารถเดินมาได้แต่ว่า
หนึ่งกิโล พูดจะเห็นภาพเลย
เห็นภาพไหม
แล้วทุกคนก็พยายามจนขึ้นมาถึงตรงเวทีใหญ่ด้านบนนี้
ใช่ค่ะ เพราะเราอยากรู้ว่าตลาดสามย่านนี่คืออะไร ที่แท้มันก็คือตลาดขายอาหาร
ของกินนะครับรวมถึงเครื่องดื่มด้วย
ของกินเนี่ยแล้วก็จะมีเด็กๆมีหลายๆคนก็มาต่อแถวแบบว่า ดูแล้วเป็นภาพที่แบบเป็นภาพวงกลมที่อลังการมากเดี๋ยวเราเก็บภาพไปฝากนะคะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เราขอไปหาของกินก่อนว่า
ได้
เราสองคนเนี่ยตั้งแต่
หลังจากเดินทางขึ้นมาประมาณ10
ละ
กิโลเมตรตะกี้
ใช่ ไหนจะขนขี้โคลนขนทรายขึ้นมาอีกนะฮะ
แล้วมันแค่10 เมตร
มันโหทางไม่เป็นอย่างนี้อ่ะเนาะ
ครับไปหาของกินเถอะพี่ไป
เราก็ต้องเดินไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง
Wouldn't wanna be anybody else. Hey. You made me insecure, told me I wasn't good enough, but who are you to judge? When you're a diamond in the rough, I'm sure you got some things you'd like to change about yourself, but when it comes to me, I wouldn't wanna be anybody else. Na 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 na. I'm no beauty queen, I'm just beautiful me. Na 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 na. You got every right to a beautiful life. Come on. Who says you're not perfect? Who says you're not worth it? Who says you're the only one that's hurting? Trust me, that's the price of beauty. Who says you're not pretty? Who says you're not beautiful? Who says?
โอ้กินข้าวเสร็จก็มานั่งพักเนาะ
ใช่ครับตรงนี้มันเรียก Town Store พี่
ทาวสโตเหรอ
เหมือนเขาจริงๆจะมีร้านขายของที่ระลึกด้วยข้างนอกรอบๆแล้วก็เป็นที่นั่งเป็นฟางอย่างนี้นะเห็นไหมเมื่อกี้
อ๋อ แล้ว เป็นฟางเป็นฟางคอนเซ็ปต์เขาเป็นฟางแล้วก็พี่ก็จะเห็นมีคนนอนนวดด้วยนะ
แต่ว่าเขาก็มานั่งกินข้าวกัน นั่งกินข้าวตรงนี้นั่งพักเหนื่อย นะฮะไหน
มีนอนนวดด้วย มีแบบว่านวดเท้า
อ๋อ
เป็นนวดไทยนะ มีฝรั่งนอนนวดด้วย ใช่
อ่า
แล้วก็จะมีวัยรุ่นมานั่งพักเป็นแบบ
พักเหนื่อยพักเหนื่อยพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปลุยต่ออีกเวที
กลุ่มๆอะไรอย่างงี้ นั่ง ใช่ใช่
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. DJ's passed out in the yard. Barbie's on the barbecue. This a hickey or a bruise. Pictures of last night
น้อง ก้า
ครับ
พี่ได้ข่าวมาว่ามี
ended
บูธที่ชื่อว่า
ทาโก้อยู่ใช่ไหม
พาโก้ใช่ ใช่
คือเขาขายของที่ระลึกตรงนี้ส่วนหนึ่ง
มันคือ ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นห้างจากชิบูยะ <laughs> ที่โตเกียว
จริงเหรอ คือเป็นของญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
เอามาเปิดที่นี่ด้วย อารมณ์สไตล์อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็มาขายของที่ระลึกที่นี่ด้วย
อ่า เป็น อยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ
ต้องเข้าไปแวะหน่อยละ เพราะว่าดูจากข้างนอกนี่ดูอลังการเหมือนกันทำไมมันต้องเป็นเงาเงาขนาดนั้น
แต่เรา มันเป็นประกายประกายอะไรเงี้ยเหรอ
เออไม่รู้มันเป็นยังไงเนาะ
อ่ะไปดูกัน
เขาใช้อะไรครับครับ
ปาโก้
อือหือ ถึงแล้ว
ในที่สุ ดน้องก้าก็พาพี่ชีต้ามาที่ห้าง
พาโค
อัคระญี่ปุ่นปาโคนะคะพาโคเป็น
<laughs> เป็นขายของที่ระลึกข้างในอีกโซนหนึ่งพวกเสื้ออะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนแบบของที่ระลึกที่เกี่ยวกับงาน Big Mountain
เป็นอัครสถาน
อัครสถานคืออะไร
โคโตชิวะ
มันแปลว่าอะไรอัครสถาน
โคโตสยาโชโควะโชแชะอย่างงี้ป่ะ
อัครสถานแปลว่าอะไรก่อน
อัครสถานก็คือ แปลว่าอะไรวะ
อะไรที่มันแบบ
อลังการมาก
ว้าวอย่างเงี้ย
แต่ว่าแบบบางทีเนี่ยมันอาจจะมืดนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้คือฝนตกค่ะ
ครับ ยังตกอยู่อย่างต่อเนื่อง
ยังตกอยู่แบบอย่างต่อเนื่องมากแต่เราก็
แต่เรายังเก็บภาพบุกอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
ใช่แต่เราก็อยากเข้าไปดูว่าพาโคนี่มันคืออะไร
ไป